มองรอบด้านกับธนาคารออมสิน
ธนาคารออมสินจัดพิธีมอบรางวัลโครงการประกวดโรงเรียนและนักเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรม ประจำปี 2557 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 เพื่อปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนมีคุณธรรมและจริยธรรม พร้อมส่งเสริมสถาบันการศึกษา ให้เป็นต้นแบบที่ดีในการขัดเกลาจิตใจเยาวชน ที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต โดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี พร้อมปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ ศรัทธาชาติ รู้คุณสถาบัน ณ หอประชุมบุรฉัตรธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ โดยในปีนี้มีโรงเรียนและสถานศึกษาได้รับเงินสนับสนุนจำนวน 44 แห่ง แห่งละ 100,000 บาทพร้อมเกียรติบัตร และนักเรียนนักศึกษาจำนวน 110 คน ได้รับทุนการศึกษาคนละ 40,000 บาทพร้อมเกียรติบัตร
โรงเรียนบ้านโนนสำราญให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมนักเรียน โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ คณะครู นักเรียนและก็ชุมชนมีส่วนสนับสนุนในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม
คุณธรรมและจริยธรรมเป็นสิ่งที่ควรมีในจิตใจของทุกคน โดยเฉพาะเยาวชนที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต ซึ่งน้องๆที่ได้รับรางวัลก็ได้ฝากบอกถึงสิ่งที่เป็นกำลังใจในการยึดมั่นทำคุณความดีมาด้วยครับ
หลักที่ผมจะยึดหลักนำมาใช้นะครับ คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง หลักค่านิยม 12 ประการ คุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการมาใช้คือขยันประหยัดซื่อสัตย์มีน้ำใจเป็นต้นครับ
หนูเชื่อว่าการทำความดีนั้นจะทำให้หนูมีสร้างบุญกุศล แล้วก็จะทำให้หนูมีอนาคตที่ดีในวันข้างหน้าค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หนูก็ขอขอบคุณธนาคารออมสินที่ทำให้หนูได้ทุนการศึกษาในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน